สวัสดีท่านผู้ดูทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเดิมกับแฮมเตอร์ซาเป็นน่าอยู่ในเว็บเว็บเดิมนะคือซาเป็นเก้าเก้าหกนะในช่วงเวลา เจ็ดโมงสามสิบแปด นะครับ วันที่ สิบหกกคนะครับ อยากจะบอกว่าเกมของค่ายแพมแมนติกนั้น ผมอัดไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลงนะด้วยความขี้เกียจนะครับขออภัยนะครับ ไม่ใช่อะไรคือแฮมไม่สบายนะ เออ ก็เลยไม่ได้อ่า ลงรวมของคลิปอ่าคลิปที่แล้วที่เป็นค่ายของแพมแมนติกนะ เออ คือมันจะมีช่วงที่บอกว่าเล่นได้ เก้าพัน กับว่าเล่นได้ประมาณ สองหมื่น กว่านะ แต่คลิปที่เล่นได้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนั่นคือยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมวัวทองกันก่อนนะ เออ หลังจากวัวทองผมก็อาจจะลงนั่นแหละ อือฮึ ก็อาจจะลงให้กันนะ ก็วันนี้นะครับทุนผมไม่ได้เอามามากมายอะไรนะ เอามาแค่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ หรือประมาณ สี่ร้อยหกสิบแปด บาทนั่นเองนะ เออ เนี่ยเกมวัวทองของเรา หรือที่เรียกกันว่า Fortune Ox ถ้าถามว่าทำไมต้องเล่นค่าย พี จี บอกเลยว่ายอดวิวมันดีนะ ขอโทษได้ไหม เกมอื่นก็อยากเล่นให้ดูนะ แต่ว่า อืม ใครอยากเล่นเกม อ่า ใครอยากให้เล่นเกมไหนให้ดู บอกได้เลย เดี๋ยวจะไปจัดให้ เข้าใจไหม เออ แต่ด้วยความที่ว่า <laughs> เราเป็นราชาวัวทองอะนะ ในการที่ทุนสามร้อยแต่ครึ่งแสนน่ะ มีครั้งแรกมันก็ต้องมีครั้งที่สองไหม เออ ถึงคิดมันจะยาวไปสักนิดก็เถอะนะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับ อ่า คลิปที่แล้วผมก็ตามสัญญานะว่าจะตัดต่อคลิปให้ดูนะ ก็ตัดต่อคลิปให้จริงๆนะ อาจจะไม่มีตัวลูกเมาส์หรือลูกอะไรนะครับ เพราะผมอัดจากในมือถือนะ เออ แล้วก็ไปตัดต่ออีกทีหนึ่ง มันก็เลยได้ภาพเป็นแบบนั้นนะ ถ้าผู้ดู อาจจะไม่ได้สวยสิ่งอะไรอะนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะไปหา background ข้างหลังของมันยังไงดีนะ เออ ในเกมเกมนั้นน่ะ แต่ถ้าเป็นเกมวัวทองก็น่าจะมี background ให้อยู่นะ แต่แป๊บนึงนะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไม ทำไมเราต้อง อ่า reset เอ๊ะ เกม ฮัลโหล เกมวัวทองเป็นอะไร อ่า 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 ยังไงสิ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค complete ได้เล่นแล้ว ไอ้ชิบหาย โอเคนะครับ วันนี้ bet ที่เราจะมาเล่นนะครับ คือ bet สี่บาทนะ และเดี๋ยวเราค่อยทยอยขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมันเปลี่ยงปังสปางปุ่งปิ้งกันนะนะ เออ หวังว่ามันจะแตกแบบโพะพะโบ๊ะบะอ่ะนะ แต่ดูทรงแล้ว อืม น่าจะแตกให้กูแหละ นะ ไหนๆกูก็เพิ่งหายป่วยมาแล้วจะวัวนะ แตกให้กันหน่อยเถอะ อืม ทอง ว้าว อือหือ มาถึงก็ชั่วเลย ชิบหาย ก็ขอย้ำเตือนเหมือนกับทุกคลิปที่เคยย้ำเตือนมานะครับ ก็คือคลิปวิดีโอนี้นะครับคำเตือนทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะนะฮะคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแล้วบอกควรเล่นเด้อ โอเคบ่ ว่าวอีสานแบบอีสานเซินเจิ้นอะ รู้จักบ่ โอเค โอ้ยแลดูทรง แลดูทรงเหมือนจะเจ๊ง แต่หมุนไม่ค่อยนานนะ สงสัยวันนี้เน็ตดีนะ ไป สู่แทโบออโต้ มันต้องมาแล้วล่ะในจังหวะนี้นะ หรือว่าผมควรเล่นในคอมดีวะ เออ คือตอนนี้ถ้าเล่นในคอมอย่างเดียวมันเล่นได้นะทุกคน แต่ว่ามัน ว้าว มันอัดบ่ได้นะ อืม เพราะว่ามัน จะว่าไงดี ผมเล่นในโน้ตบุ๊กอะทุกคน เออ เล่นในโน้ตบุ๊กแล้วโน้ตบุ๊กผมมันไม่ใช่โน้ตบุ๊กแบบ gaming เออ มันเป็นโน้ตบุ๊กไว้ทำงาน มันตัดบ่ได้ อืม มันไม่มีโปรแกรมตัดด้วยแหละ เออ ผมก็เลยแบบ อืม แต่เสี่ยงดีไหม ไม่เสี่ยงดีกว่า เออ เพราะว่าไหนๆ ถ้าอ่านในคอมทั้งทีผมก็อยากแบบ นะ ให้คุณภาพคลิปกับคุณภาพเสียงมันแบบโอเคไปเลยนะ ไม่ใช่มาค้ำกับเกิ่มเกิ่มครึ่งครึ่งกลางกลางนะมันคนพิการนะ คือมันบ่ใช่ มันบ่ใช่ทางของชายอะนะ คือลิ้นเป็นไรลิ้นพัน โอ้โห ดับเบิล แกมาอยู่ช่องสองบ่ได้เหรอ โอ้ย เห็นแล้วท้อใจ บ่มีรุ่นอะไรเลย กาดงกาโดดยกนงยกนิ้วคือบ่มาเลยนะวัวทอง ฮัลโหล คือโกรธกันอยู่บ่ คืองอนกันบ่ ฮะ นี่คือ ต้องไปช่วยชีวิตวัวสักตัวสองตัวก่อนไหมเนี่ย ถึงจะให้เนี่ย อะ ต้องไปบริจาคก่อนไหม เออ แล้วก็ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่คำเตือนหรืออะไร แต่ด้วยความเป็นห่วงนะครับ อ่า ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนะ ช่วงนี้ประกาศ อ่า รายวันสถานการณ์โควิด คือค่อนข้างที่จะแย่นะ วัวทองกระโดดไหมนะ โอ้ กระโดดแล้ว แค่เป็นห่วงแค่นี้วัวทองก็ให้โชคให้ลาภกันแล้วเหรอ ฮัลโหลนะ ขอดีๆได้ไหม คูณสิบได้ไหม ประทัดคูณสิบเหรอ ไม่เอาได้ไหม อยากเอาอย่างอื่นนะ ได้ไหม หืม ได้ไหม อะไรก็ได้ โอ้กล่อง <laughs> มาเลยกล่อง ฮัลโหลนะ กล่อง โอ้ว่าซ่าน กล่องบอกคูณสิบนะ แต่ได้อยู่ร้อยแปดสิบได้อยู่เละ โอ้ยกล่อง มาแบบโบ้งบ้างก็ไม่ได้นะอะไรนะ ห้าร้อยแล้วนะ แค่เป็นห่วงวัวทองก็ให้โชคให้ลาภขอบคุณนะวัวทอง อยากให้เป็นห่วงคนดูก็บบอกแมน อืม ทำดีได้ดี แต่เล่นสล็อตบางทีก็ไม่ได้ดีเหมือนกันนะนะ <laughs> คือหมดตูดอิชิบหาย อยากจะพอแค่นี้ อยากจะพอกับวัวทองแค่นี้สี่ร้อยห้าสิบแล้วพอได้ไหม ไม่ได้ วัวทองก็ต้องวัวทองเลยสิ แต่ท่านผู้ชมบอกว่า จะโยกไปเก็บอื่นทำไมล่ะ เล่นวัวทองให้ดูก่อน เออไหนๆก็เจอวัวทองกันแล้วนะ นะสถานการณ์โควิดตอนนี้นะจากที่ผมดูสมัยอ่า ตอนก่อนหน้านั้นทองก่อนหน้านั้นก็คือแบบว่า มันเพิ่มวันละประมาณ สองสามพัน ใช่ไหม มากสุดคือ สี่พัน อุ้ยส้ม มากสุดคือ สี่พัน ห้าพัน คือตอนนี้มันมา เก้าพัน แล้วนะจะเกือบหมื่นนะทุกคน เออก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะ ระวังจะเป็นป่วยเป็นไข้เป็นลมเป็นแรงกันด้วยนะด้วยความเป็นห่วงแต่แฮมเตอร์ซาเป็นนะอืม คือแฮมไม่เป็นอะไรหรอกแฮมแบบวันๆอยู่แต่ในห้อง เอออู้อยู่แต่ในคอนโดแฟนไปทำงานอย่างเดียวเลยน่ะ อุ้ยขาส้มลูกเดียวไอชิบหาย โดด โดดเลยโอ้ เออวัวทองคือแบบถ้าถ้านายโดดแล้วแบบโอ้ my goodness ไอชิบหายมาดีๆไม่ได้เหรอเมื่อกี้เนี่ย โห ดับเบิล มาสวยมากเลยทุกคน โอ้โหโอ้โหทองมาอีกแล้วนะ ทองมาอีกแล้วนะยังไงนะ ฮัลโหล คือทุนก็ไม่ได้น้อยนะก็เลี้ยงทุนไปเรื่อยๆนะ อืม คือก็คือแบบมันน่ากลัวจริงๆทุกคนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนแรกคือโควิดสถานการณ์โควิดมันเหมือนจะดีแล้วนะ เออแต่มันก็แย่ลงแย่ลงอ่ะเออผมก็เป็นห่วงนะ ถามว่ามันทำอะไรได้ไหมมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้อ่ะโอ้ถ้าสองแดงมาแทนส้มนะ อืมสวยอยู่นะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะแฮม เป็นคนที่พูดอะไรแล้วก็สามารถโยงไปเรื่องอื่นแล้วก็มาพูดเรื่องนี้ต่อได้หมายถึงเรื่องสล็อตเนี่ยชิบหาย เออนั่นแหละนะ
六六六。
ก็ทุกคนอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมในกลุ่มมนรักนักปั่นสุขด้วยนะทุกคน เออ ถึงมันจะไม่ได้แจกแบบปูมบ้ามสปามปูมปีมเท่าไหร่อะนะ แต่มันก็ถ้าคนเล่นเยอะมันก็แจกเยอะนะทุกคนนะ เออ ห้าสิบอะทุกคน ห้าสิบบาทนะทุกคน มันเยอะนะ และแฮมไม่ได้แจกเป็นเครดิตหรืออะไรนะ แฮมแจกเป็นตังค์สดๆเลยนะ เผื่อว่าบางคนแบบว่า อ่า มันก็ซื้อข้าวได้มื้อหนึ่งอ่ะแหละ เออ ก็ช่วยๆกันนะนะ อืม แฮมไม่ได้แจกแบบว่าสิบรางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ให้ยิ่งคนเล่นเยอะก็ยิ่งแจกเยอะนะ บางทีอาจจะแจกร้อยรางวัลก็ได้ ใครจะไปฮู้อะนะ อู้หู ใครมันจะไปฮู้ใช่ไหมวัว ขอบคุณนะ นายคงเห็นความเมตตาและความใจดีของเราแหละ นะ เจ้าวัว ถึงได้แจกทองมาเมื่อกี้น่ะ ขอบคุณไอ้ชิบหาย อืม ก็ประมาณนั้นแหละในช่วงเนี้ย ช่วงสถานการณ์โควิดมันก็ค่อนข้างแย่ ผมก็ไม่เข้าใจ เออ ตอนแรกคืออะไรวะ คือผมไม่ ไม่ ไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นนี้แล้วไง เพราะว่า อ่า เมื่อวานน่ะผมไปเซเว่นใช่ไหม เออ ไปเซเว่นใช่ไหม แล้วแบบ ทุกคนคิดดูดิ แบบโอ้กระโดดแล้วนะ คิดดูดิว่ามันกระโดดอีกแล้วนะ คือทอง ทอง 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 ทองมา ทองมา โอ้ย ทำไมตัววายเมื่อกี้มันลงไปไวจังเลย ไม่เอาส้มลูกเดียวนะฮัลโหลนะ เออ ดีมาก แล้วก็ไม่เอาปลาทาด้วยได้ไหม เอาเป็นกล่องได้ไหม กล่องทั้งหมดเลย คูณสิบนะ คูณสิบได้ไหม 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 ไม่ได้ ไอ้ชิบหาย ร้อยแปดสิบอีกแล้ว ร้อยแปดสิบอีกแล้ว หกร้อยแล้ว ฮัลโหล หกร้อยแล้ว ค่อยๆไปเรื่อยๆทุกคน ค่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ เล่นทีละเบ็ดสี่สิบนั่นแหละ ไม่ต้องรีบ เราอย่าไปรีบเลย หมุนธรรมดาบ้าง เดี๋ยวออโต้น้อยใจ บอกใช้จนกูเหนื่อยและไอชิบหาย อืม เปิดแทโบไว้อย่างเดียวนี่แหละ อืม ก็ช่วงที่ผมไปเซเว่นมานะทุกคน อ่า คือจะว่าไงดี ผมลงไปในช่วงประมาณสามทุ่ม เพราะคิดว่าเซเว่นมันน่าจะเปิดใช่ไหม เออ เพราะผมคิดว่า เออ สถานการณ์มันดีแล้วแหละ แต่ผมลืมดูว่าวันนั้นอ่ะ มีคนติดไปถึง เก้าพัน กว่าคนแล้วน่ะ เออ พอผมลงไปนี่คือเซเว่นปิด ปิดสามทุ่ม ซึ่งปกติเนี่ยเซเว่นเนี่ย ถ้ามันปิดเคอร์ฟิวใช่ไหม โอ้ my goodness กูจะได้เล่นดีๆไหมวัว คือ อ่า เออ ให้กูพูดก่อนแล้วกันนะ อาวัว โอเค คือ อ่า ปกติเนี่ย ทุกคน เซสัตว์ ปกติเนี่ย เซเว่นใช่ไหม มันจะ ถ้าเคอร์ฟิวใช่ไหม มันต้องปิดประมาณสี่ทุ่มไม่ก็ห้าทุ่มทุกคน อันนี้มันปิดสามทุ่มมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห และคือผม ผมอยู่ในแถบที่มันเป็นโรงงานเยอะๆ แถบชลบุรีที่มันโรงงานเยอะๆนะ เออ ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้แหละ แถบชลบุรีไหนที่แบบโรงงานมันเยอะๆนะ เออ เฮียเจ็ดร้อยแหละ นั่นแหละมันปิดสามทุ่มผมก็เลยแบบ โอ้ my god ไอ้เหี้ยเซเว่นยังปิดสามทุ่มนะ ทำไมมันเลวร้ายขนาดนี้ว่าสถานการณ์โควิดนะมันควรจะหายหายไปจากประเทศได้แล้วแม่ ฮะ เออ นะช่วยๆกันนะทุกคนนะ อืม ก็อย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะ อืม โอ้ย นี่ยังดีนะที่มีสล็อตออนไลน์นะไม่ต้องไปจับตู้สล็อตนะไม่งั้นกูติดโควิดตายแน่เลยชิบหาย อืม คือแฮมก็อยากไปเล่นสล็อตที่เป็นตู้น่ะ เออ ก็อยากจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะ แต่แบบ โอ้ การที่จะเล่นสล็อตตู้ได้ อ่า ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ อ่า ในประเทศไทยคือแฮมไม่ค่อยรู้ว่ามันมีที่ไหนบ้างนะ แต่ที่ อ่า แฮมรู้ก็คือ ถ้าเป็นพวกเรือสำราญหรือว่า อ่า เป็นแถบของ อเมริกา เออ มันก็จะมีให้เล่นแหละ นะ อืม แต่ของไทยอันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะ ใช่ อืม แฮมไม่ค่อยเล่นของไทยเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันยังผิดกฎหมายอยู่ มันควรจะเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายได้แล้วนะ เออ มันจะเก็บภาษีเยอะก็ได้นะ แต่ขอให้มันแบบ ให้กูได้เล่นบนดินนะ เออ ไม่ใช่แบบไอสัตว์เล่นแล้วต้องมาหัวโดนมึงจับแล้ววัวทองกระโดดไม่ไม่ไม่กระโดดอีกแหละ โอ้ แฮมพยายามจะหาเรื่องคุยนะ ในระหว่างที่หมุนเจ้าวัวไปนะ เพราะว่าไม่อยากหัวร้อน เข้าใจไหม โอ้ยหกร้อยแล้ว ถ้ามันหกร้อยเป๊ะเดี๋ยวแฮมจะหยุดนะ เออ เพราะว่ามันไม่ใช่แล้วจากจากเจ็ดร้อยมาหกร้อยเป๊ะเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว มันเริ่มไม่ใช่ทางของชายแล้วล่ะ อืม คือเราสามารถเลี้ยงทุนได้นะ แต่ว่า มันก็ไม่ควรจะ หายไปจากการปั่นทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนเราอะนะ เออ อย่างเช่น เอามาพันหนึ่งอย่างเงี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าหมุนสองร้อยแล้วแบบมันยังไม่มาอย่างเงี้ย หยุด หยุดเลย เออ เพราะว่าเงินสองร้อยบาทเนี่ยมันมันมันแบบว่ามันเอาไปซื้อไม้ได้นะ ไปซื้อไม้คือมันยังหวังผลมากกว่าการหมุนไปเรื่อยๆนะ การหวังผลไปเรื่อยๆมันถามว่ามันหวังผลได้ไหมมัน มันหวังผลไม่ค่อยได้ทุกคน เออ ด้วยความที่มันเป็นแรนดอมอ่ะนะ อืม ขนาดซื้อไม้มันยังหวังผลไม่ค่อยได้เลยบางทีไม้บางอันก็ไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเกมอื่นกันบ้าง เกมอื่นกันบ้างนะ เออ เกมที่เราสามารถซื้อไม้ได้ ซึ่งแน่นอนไม่ใช่เกมสาวถ้ำกับเกมแมวแล้วหนึ่งไอสัตว์ เพราะแดกตังเยอะมากไอสองเกมเนี้ย จริงๆนะ เวลาแตกแตกเยอะนะ แตกมัน แต่ว่าเกมแมวกับเกมสาวถ้ำมาแตกมันจริง ยอมรับ แต่เวลาแดกตังคือไม้สองร้อยคือให้มาประมาณ ไม่รู้ว่าไม้สองร้อยหรือสามร้อยนะขั้นต่ำของมัน แต่ว่า อีเหี้ย ให้มาสิบสองบาท คิดดูทำบดู เอ่อ ของแปะนี่คือยังจะเจ๊งอยู่เลย สองร้อยเนี่ย เอากูลืมหมุนขาดเสน่ห์จังไรกูอีกไอ้สัตว์ ไปแปดสิบพอ อืม เกไป ให้มันรู้บ้าง ไอ้ชิบหาย โอ้โห เปิดมาก็เหมือนจะเงียบเลยประทัดไม่มาด้วย เพิ่งสิบสองบาทเองนะฮัลโหลนะ จ่ายตัวถูกๆก็ได้แต่ขอเยอะๆได้ไหม ถูกๆก็ได้แต่ขอเยอะๆ เออคิวมายังไงต่อ ประทัด โอ้ไม่ประทัดโอ้ข้างหน้าไม่มีชิงฉาบอีก ฮัลโหลนะ ฮัลโหลนะ โอ้ยเนี่ยขนาดแปะยังจะไม่จ่ายเลยทุกคน ขนาดแปะยังจะไม่จ่ายเลยสามหกบาทฮัลโหล ฮัลโหลนะ โอ้โห สองร้อยจ่ายสามหกบาท โอเค กูขอค่าเสนียดจังไรกูก่อนอะ อ่ะ ไอสัตว์ ค่าเสนียดจังไรก่อนแล้วกันนะ ไป ไปเลย ไปเลย เออยังไงต่อยังไงต่อ โอ้โหน่าเกลียดมากเจอีสัตว์แดกช่องสามคือเต็มที่เลย อีเหี้ยมึงไม่แบ่งพื้นที่ให้คนอื่นเขาบ้างเลย โอ้โหและมีแค่สองตัวด้วยนะอีเหี้ย อ่ะเคกูขาดเสนียดจังไรแค่นี้แหละ ลงมา เอ้ยไม่หวังพึ่งที่อะไรแล้วไอสัตว์คิวเต็มขนาดนี้ช่องสอง ไป อีกสักรอบหนึ่ง แล้วหมุนให้มันได้ซาเป็นเยอะๆเอาคูณแปดก็ได้ไม่เอาคูณสิบก็ได้อีเหี้ย โอ้ ถามจริง แปะ ขอหน่อยได้ไหมแปะ เออเฮ้ยอย่าให้ต้องมาล้างแค้นนะแปะนะจ่ายดีๆนะ ถ้าให้ล้างแค้นคือแปะหมดตูดนะบอกก่อนนะแปะนะ เออยังไงต่อซิเคเคต้องมาแล้ว อีเหี้ยเคไม่มาโอ้โหชิงฉับก็ไม่มาอีก เออถุงยังไงต่อสิบ โอ้ยเหี้ยลงมาเอ เอทำพรื้เอหาพ้อง ให้มันเกินสองร้อยอ่ะ ยังไงก็ได้ให้เกินสองร้อยอ่ะ โอ้โหอีสัตว์ โอ้มาอย่างนี้กูท้อใจมากเลยโอ้โหกูท้อใจมากเลย กูท้อใจมากเลย อีเหี้ย โอ้เหมือนวันนี้มันไม่ใช่วันของกูอะ ไปหวังพึ่งกับเกมไหนได้บ้างวะเนี่ย ป้าป้าเดี๋ยวเราไปค่ายอื่นกันบ้างมา เออ ไหนๆก็มีแค่นี้แหละ หวังพึ่งกับค่ายอื่นบ้างมา โอ้ย โอ้ย ทุนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนี่จะฟื้นได้ปะเนี่ยกูถามจริง ทำไมชื่อมันต้องเป็นสตรีมเลเซอร์วะ อะไรวะเนี่ย จริงๆมันชื่อเวลวาโกไม่ใช่เหรออ่านผิดขออภัยนะ เอออุตส่าห์ได้จากวัวทองมาหวังพึ่งแปะแปะแดกหมดเลยอีแปะนรกอีเหี้ย เฮ้ย ฮัลโหลน่ะ เออไวๆหน่อย มา เต็มจอ อือหือ Euro Cup Edition อีกแล้ว Euro Cup Edition ว้าว เอากดโอเคก็หายไปสิ มา เบ็ดละหกบาทนะ ค่อนข้างเยอะนะ เยอะกว่าวัวนะ แต่ถามว่าหวังผลได้ไหม หวังผลได้ทุกคน อ่า เอาเป็นแทบเลยไป โอ้โหย โอ้โหย มันจะหวังผลได้จริงๆเหรอวะ สเปียงสปรามหน่อยลูก โอ้ ไม่มีเลย โอ้โห scatter ฮัลโหล ฮัลโหลน่ะ scatter สองตัวแล้ว เพิ่มเป็นสามได้ไหม อีเหี้ย เหมือนกำลังจะเจ๊ง เหมือนกำลังจะเจ๊ง ฮัลโหลนะ ฮัลโหลนะ ฮัลโหล โอ้โห เงินกู ค่อยๆหายในพริบตา โอ้ my goodness อ่า โลภมากลาภหายจริงอ่ะทุกคน ผมน่าจะเอามา ซื้อไอ้เกมนี้ดีกว่า free spin เกมนี้หกร้อยคือหวังผลได้เยอะกว่า เอาจริง นะ จากใจนะ โอ้ ชิบหายแล้วไง ได้แค่สิบครั้งอ่ะ โอ้ อีกนิดนึง มาหน่อย มาหน่อย scatter อ้า scatter ไม่มา โอ้ scatter มาด้านหน้ากูก็หวังดีใจว่าตัวที่สองจะโผล่มาไอ้เหี้ยไม่โผล่เลย โอ้ โอ้ scatter ผมมาอีกแล้ว โอ้ย ทุนมันน้อยไปใช่ไหมแต่กูจะมาล้างแค้นเกมไอ้สัตว์ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สี่ร้อยหกแปด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูจะมาล้างแค้น เดี๋ยวก่อนอีสัตว์ เดี๋ยวกูจะล้างแค้นให้หมดเลยมึง เดี๋ยวกูจะล้างแค้นให้หมดเลย รอกูก่อนเถอะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแฮมด้วยนะครับ ไว้ข้างหน้าแฮมจะมาล้างแค้นให้ดู ไม่เกินวันนี้แหละ แฮมจะมาล้างแค้นนะ เออ น่าจะช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวแฮมจะมาอีกรอบหนึ่ง สำหรับวันนี้แฮมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ห่วยแปะนรก